เสียงกระซิบใจในวันที่ถูกเข้าใจผิด โดย Amethyst ยินดีต้อนรับ Gentle Souls กลับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยโดย Amethyst ค่ะ ในวันที่เราทำดีที่สุดเท่าที่หัวใจจะทำได้ แต่กลับถูกมองข้าม ถูกเข้าใจผิด หรือถูกปฏิเสธ ขอให้เราหายใจลึกๆ และกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เราไม่ผิดที่พยายาม เราไม่ผิดที่ตั้งใจ เราไม่ผิดที่หวังว่าจะได้รับความเข้าใจกลับคืนมา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ไม่ได้บอกว่าเราทำผิด แต่มันบอกว่าเรากำลังเติบโต และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น แม้ในวันที่โลกไม่เข้าใจเรา เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครเห็นด้วย เพราะความจริงของเรา มีคุณค่าในแบบที่มันเป็น การถูกเข้าใจผิด ไม่ใช่เครื่องวัดคุณค่าของเรา มันเป็นเพียงภาพสะท้อนของมุมมอง ที่ยังไม่พร้อมจะรับฟัง ขอให้เรากลับมาโอบกอดตัวเอง ด้วยความเมตตา ด้วยความอ่อนโยน และด้วยความเชื่อมั่นว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกสิ่งให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางครั้ง การเงียบและอยู่กับตัวเอง คือการปกป้องหัวใจที่ดีที่สุด ความตั้งใจของเราไม่เคยสูญเปล่า แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครเข้าใจ เพราะจักรวาลรับรู้ทุกความพยายามของเราเสมอ ขอให้เรารู้ว่า การถูกปฏิเสธไม่ได้ลดคุณค่าของเรา มันแค่พาเราไปสู่พื้นที่ที่เหมาะสมกับหัวใจเรามากกว่า เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เพราะเรารู้ดีว่าเราคือใคร และเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางของความจริง ทุกครั้งที่เราถูกเข้าใจผิด ขอให้เรากลับมาเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้น และรักตัวเองให้มากขึ้น เราไม่โดดเดี่ยวในความรู้สึกนี้ เพราะเรายังมีตัวเอง และเรายังมีพื้นที่ปลอดภัยนี้ที่เราสร้างขึ้นด้วยความรัก ขอให้เสียงนี้เป็นเพื่อนที่อยู่ข้างเรา ในวันที่หัวใจต้องการการยืนยัน ว่าเรายังมีคุณค่าเสมอ เราไม่ต้องรีบให้อภัยใคร แต่เราสามารถให้อภัยตัวเองได้ ที่เคยคาดหวัง ที่เคยเจ็บปวด และที่เคยรู้สึกไม่พอ และสุดท้าย ขอให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่เข้าใจของทุกคน แต่เราจำเป็นต้องเป็นที่เข้าใจของตัวเอง และนั่นคือความรักที่แท้จริง โดย Amethyst